ก่อนหน้านี้นะคะก็มีข่าวออกมาว่าสาวแอนทองประสมถูกคนใกล้ชิดที่ไว้ใจยกเขาทรัพย์สินไปกว่า ยี่สิบ ล้านบาท ล่าสุดสาวแอนทองประสมไปพูดคุยในรายการสามแซ่บเล่าถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยแอนบอกว่าเหตุเกิดขึ้นมันเกิดจากความไว้ใจให้เข้าออกบ้านเป็นหน้าที่ บางอย่างที่เขาต้องไปเอาของเรื่องละครก็เดินเข้าออกได้ แต่ห้องที่แอนเก็บของไม่ใช่ ไม่มีสิทธิ์เข้าไปอยู่แล้ว เขาเข้าไปวันที่เราไม่อยู่ ถามว่าเอะใจตอนไหนวันนั้นต้องไปงานโชว์ตัวต้องไปหยิบเพชรตัวเอง พอเปิดอ้าวหายไปไหน ตกใจนิดหน่อยก็ค่อยๆคิดหรือตัวเองจะลืมไว้ตรงเก้าอี้ตรงโน้นโต๊ะตรงนี้หรือเปล่า แต่เซนส์ของแอนวูบแรกรู้เลยว่าตัวเองต้องโดนแน่ๆจำได้ว่าก้มลงใส่รองเท้าคู่นี้มือสั่นเป็นนาทีเลย กว่าแอนจะใส่มันได้ใส่ไม่ลงรูสักที คิดว่ามันเป็นไปได้ไงอย่าบอกนะมันเต็มหัวไปหมด ไปดูอีกทีถึงรู้ว่าไม่ได้หายชิ้นเดียวเป็นอันนั้นอันนี้รวมมูลค่าเหยียบๆยี่สิบล้านบาท ถามว่าร้องไห้ไหมมีอยู่วันหนึ่งตอนแรกไม่ร้องเลยเพราะยุ่งๆไม่มีเวลา ผ่านไปสักวันที่ห้าเดินกดลิฟต์พอลิฟต์เปิดปึ้ง แอนก็ฮือเอามือปิดหน้า มันเป็นอารมณ์ไม่อะไรไม่รู้ออกมา เราตกใจตัวเองเฮ้ยเป็นอะไรวะ รีบดึงตัวเองกลับมาทำท่าเช็ดน้ำตาแล้วเข้าห้องไป มีทุกรูปแบบความรู้สึกเลยแต่มันก็ผ่านไปแล้ว